สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพี่เล็กเช่นเคย นี่ ข้างหลังเป็นโรงงานชีสโรงงานที่พี่เล็กเพิ่งจะได้เริ่มงานไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เป็นงานประจำนะ บ่ายโมงนิดๆนะคะ ตอนที่อัดวิดีโอ เดี๋ยวพี่จะ วันนี้นะคะ เป็นวันดี ก็คือ1เป็นวันครบรอบแต่งงานของ พี่เล็กกับพี่อัดแล้วก็เป็นวันที่เราย้ายวงไปที่ควิคนานะคะ ที่ที่เราจะขายอาหารนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะกลับบ้านเข้าบ้านนะคะ แล้วก็นิมนต์นะคะ หลวงพ่อทองคำไปเสร็จแล้วก็ไปรับพี่อัดแล้วเดี๋ยวไปที่ควิคนากันค่ะ แล้วก็ความโชคดีอีกอย่างวันนี้นะคะ อุณหภูมินี่+7หิมะบนถนนใหญ่นะคะ ไม่มีเลยละลายหมดนะคะทำให้ โชเฟอร์นะคะ คนที่ลากรถไปให้พี่ลากวงไปให้พี่เล็กเนี่ย ขับรถได้ง่าย ๆ ไม่มีลมไม่มีพายุโชคดีมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ นะคะ นี่คือเมืองควิคนานะคะ เป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าติด บุ๋มหรือเปล่า เอ้ย เมื่อกี้น่าจะเป็นน้องบุ๋ม เมื่อกี้น่าเป็นน้องบุ๋มเพื่อนพี่เล็กนะคะสงสัยไปทำงานตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นถนน ตรงนี้เรียกว่าถนนริกสไวเทร ขับตรงไปอีกประมาณ100 กว่ากิโลจะถึงทรอนเนียเมืองใหญ่ แล้วก็เส้นนี้จะไปอาร์ดาวทางกลับบ้านนะคะ เราตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้โชคดีอากาศเป็นใจ แต่ว่าลากมาแล้วก็จะมีโคลนมีอะไรก่อนตอนนี้เราก็จะทำความสะอาดนะคะ ให้เสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้อากาศจะหนาว วันนี้อากาศ+3 +4เลยต้องรีบทำ นะคะ และเดี๋ยวพวกพี่ก็เช่าอพาร์ตเมนต์ด้านบนนี้ด้วย ตรงนี้ค่ะ นี่เอาไว้วันไหนที่ ไม่ได้เลี้ยงลูกเราก็จะอยู่นี่นะคะ ก็สะดวกทั้งเก็บของที่พักเลยนะคะพี่อัดกำลังล้างวงอยู่ หนาวไหมคะ
น้ำ ไม่หนาวเท่าไหร่
ระวังลื่นระวังลื่น เดี๋ยวเราจะต้องมี กรวด นี่ คนก็มองนะคะ <laughs>
จะถามว่าหนาวไหม
หนาวมาก นี่ เดี๋ยวล้างวงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไฟ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟนะคะ ลองดู ตรงเนี้ยก็เป็นบ้านคน เป็นหมู่บ้าน รถผ่านไปผ่านมาเยอะอยู่นะ แกจะลื่นไหมอะ ล้างวงเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เก็บของให้เข้าที่นะคะ นี่ข้างในนะคะ เราเปิดตัว warmer 3ตัวเลยนะคะ อุ่นอุ่นอุ่นใช้ได้ ตอนนี้ก็ เก็บของให้เข้าที่ค่ะ เรียกเอากล่อง เดี๋ยวเรียงกล่องเข้าชั้นก่อน ฮะ เดี๋ยว เราจะ ขึ้นไปอพาร์ตเมนต์ข้างบนนะคะ ไปดูดฝุ่นนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยววงเราก็จะเปิดไว้นะคะ เดี๋ยวก่อนกลับแล้วเดี๋ยวก็จะมาปิดนะคะ เดี๋ยวไปดูอพาร์ตเมนต์ข้างบนกันค่ะ นะคะอพาร์ตเมนต์เราอยู่ชั้น2นะคะ ขึ้นบันไดมาจากตรงนี้ ข้างๆก็จะมีอพาร์ตเมนต์เล็กๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ เรา พี่อัดดูดฝุ่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดใหญ่ทีนึงนะคะ แล้วเรา พอใจมากเลยอย่างแรกก็คือ ในเรื่องของ ขนาดและอีกอย่างก็คืออยู่ใกล้วงนะคะ ตลอดเวลาที่พี่ทำโปรเจกต์วงเนี่ย พี่นึกเสมอว่าขอให้ได้ที่พักอยู่ใกล้วงแล้วก็ได้จริงๆด้วย แล้วก็ ค่าเช่านะคะ เดือนละ 3,700 โครนเท่านั้นเอง แล้วเขาก็ไม่เอามัดจำด้วยใจดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะเข้ามา อย่าดูดฝุ่นเสียงดังนิดนึงนะคะ มี3ห้องนอน กว้างมากนะคะ นี่ห้องนอนแรกนะคะ ตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ มันไม่ได้ใหม่นะคะ แต่เราพอใจ แล้วก็ นี่ห้องนอนอีกห้องนึง นี่ก็กว้าง กว้างกว่าห้องนอนบ้านที่เราอยู่ตอนนี้ ห้องนอนนี้น่าจะให้ลูกสาวนะคะ เพราะว่าตู้เสื้อผ้าเยอะนะคะ แล้วก็ไหว้นิมนต์หลวงพ่อทองคำมานะคะ แล้วเราก็ ไหว้เจ้าที่เรียบร้อยนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำไม่กว้างมากแต่เราโอเค ห้องน้ำตู้อาบน้ำตรงนี้นะคะ สมุดตู้อาบน้ำและที่สำคัญพื้นน่ะมี warmer ที่พื้นด้วยชอบมากเลยค่ะ จากนั้นก็เป็นในครัวนะคะ นี่ แบ่งเป็นสัดส่วนดีมาก ห้องครัวกว้างมากนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาเตา เนี่ยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ห้องเล็ก เดี๋ยวเราย้ายมากับตู้เย็น เดี๋ยวย้ายมานะคะ สีขาวสะอาดสะอ้าน ชอบนะคะ และนี่ก็ห้องนอนอีกห้องที่3ก็เดี๋ยวห้องเป็นห้องนอนของพี่เล็กกับของพี่อัดนะคะ กว้างมากสะอาดสะอ้านแล้วหน้าต่างกว้างมากและที่สำคัญเราชอบตรงที่ขอบหน้าต่างกว้างเราสามารถวางแบบว่า ต้นไม้เล็กๆประดับได้ แล้วก็มีห้องรับแขกกว้างๆ2ห้อง แต่ว่าไฟที่เพดานนะ เดี๋ยวต้องให้เจ้าของเขามาติดให้นะคะ ดูสิคะกว้างมากขออภัยแสงไม่มี เนี่ยค่ะ warmer 2ตัว ตรงนี้เราจะเอาเป็น ห้องนั่งเล่นของเรา เพราะว่ามี warmer 2ตัวแล้วก็หน้าต่าง2ข้าง แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกอีกห้องหนึ่งนะคะ โดยเราจะเอาไว้เป็นห้อง เก็บของ นะคะ เก็บของที่เราใช้ขายอาหาร นะคะ มองลงไปก็จะเห็นหลังคาวง นี่วงของพวกเราเนี่ยนะคะ เนี่ยถนน ใหญ่ คือแบบ นึกอะไรก็ได้ดั่งใจช่วงนี้นะคะ คำทำนายน่าจะแม่นจริงๆ พี่เล็กเนี่ยลัคนาราศีพฤกษ์นะคะ พระราหูเข้าตั้งแต่วันที่10กันยายน แต่ว่าเข้าแล้วดีนะคะ อะไรที่นึกไว้ก็แบบเป็นไปดังใจกับ ทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นไงคะวันนี้วันดีวันครบรอบแต่งงานของพวกเรากับของพี่เล็กกับพี่อาจนะคะ แล้วก็เป็นวันที่เราย้ายวง และเป็นความโชคดีที่อากาศเป็นใจ นะคะ แล้วก็ เราก็ได้นะคะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อบอกกล่าวท่านว่าเราจะย้ายเข้ามาอยู่นะคะ ก็อาทิตย์หน้าน่าจะได้เลิกขายอาหารเป็นแบบว่าเต็มตัวนะคะ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะคะว่าชีวิตเราสองคนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคนที่อยู่กันมานะคะ ไม่ทิ้งไปไหนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ